สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศช่องโบแฟมิลี่เด้อเด้อค่ะ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าค่ะมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องเกี่ยวข้าวหน้าบ้าน เกี่ยวข้าวหน้าบ้านนะคะ พิกัดบ้านโนนขาตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มื้อนี้คนดังมาเกี่ยวข้าวให้ค่ะ ไปพบไปพ้อกับเพื่อนค่ะไปสัมผัสเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ยูทูบเบอร์ ส่องใดเนาะ พบไปพ้อเพื่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ซบเบอร์ส่องใดเนาะนี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ จ้างยูทูบเบอร์เพิ่นได้ค่ะบ่ธรรมดามาเกี่ยวข้าวให้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่องไหนเนาะค่ะอ้ายน้อง
ช่องเฮียเตยคู่คู่
เป็นน้องหรือเป็นอ้ายคือล่ะ
พี่น้องครับ
น้อง สวัสดีเฮียเต้ยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
อย่างเป็นทางการ
สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับบ้านวังพอกบ้านพี่บ้านน้องนี่นะครับบ้านติดกัน
ติดกันเนาะ
ติดกันเลยซ้ำบ้านเดียวกันหั่นน่ะมันนั่นคนละซื่อคือ
ค่ะ
ขันกันแค่สะพาน ซ้ำบ้านติดกันเนาะ
ค่ะ ฝาก FC เฮียเตยนำเด้อค่ะสำหรับโบแฟมิลี่เนาะค่ะ
ครับผม
ฝากเด้อค่ะ ฝากกด
<laughs> ฝากไปกดติดตามให้เพิ่นนะครับ
ติดตามเนาะ ค่ะ
เพิ่นผู้เพิ่นอุปกรณ์พร้อมกับผมเพิ่นเด้อ
วันนี้ก็ไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวบัดตาที่นี่
ครับผมเดี๋ยวสิเกี่ยวเขาให้เบิ่งมื้อนี้
ไปรับชมเลยค่ะ นี่นะคะ ฝากช่อง
โบนัสโบนัส
เฮียเต้ยคูคูด้วยนะคะ FC โบแฟมิลี่พี่น้องปองปาย
คู่คุณดันเมืองอุบล
ขุนดัน
เปลี่ยนชื่อสองอยู่หาชื่อสองบ่
เมืองอุบล เขาก็ข้อ10ค่ะ เขาก็ข้อ10เด้อค่ะพี่น้องอยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ เกี่ยวหน้าโบแฟมิลี่นี่แหละค่ะพี่น้อง เขาก็ข้อ10ค่ะพี่น้องเป็นแบบ หน้าบ้านหน้าคลอง หน้าบ้านหน้าคลองนะคะ วันนี้จะเกี่ยวอยู่ประมาณ3 ไร่ ตัวนี้คือเรือขาวเมาค่ะพี่น้อง น้ำเล่มน้ำเก็บให้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง เขาเรือ ข้าวเมา ตามทุ่งไห่ทุ่งนา ก็จะมีควายด้วยนะคะ ควายอยู่ทางโน้น นะคะ วิธีการเกี่ยวข้าว ขับรถเกี่ยวข้าวอย่างถูกต้องเพิ่นว่า <laughs> นะ เพิ่นก็สิแล่นไปเนาะอ้อมไปเนาะ เกี่ยวข้าวก็เห็นควายบัดนี้ถ่ายควายก่อน ควายพ่อลุงข้ามบ่อยู่นี่ บัดสิมาถ่าย โซ่ให้เพิ่นอยู่มื้อใดก็บ่ได้มาค่ะพี่น้อง พอดีเพิ่นดามไปหน้าหนูนี่ เจ้าบุญหลายเพิ่นว่า <laughs> ผลมันควายว่าเกี่ยวเขาก็เห็นควาย งามอยู่เลยค่ะตัวนี้ค่ะ ควายตัวนี้งามอยู่ ควายผู้ ปีกลัว ผัวหางกกหางใหญ่ หนูยืนอยู่ทั้งขั้นแท้ ข่อยอยู่ให้หน้าตาแต้มแก้มจ้ำ ใหญ่หนาใหญ่ข่อยตัวนี้ กกหางใหญ่ เป็นพอพันธุ์ได้แล้วค่ะสำหรับ พี่น้องป่องปลาย ที่หาควายไปเป็นพอพันธุ์จับสัตว์เนาะประจำขอกเนาะ ถือว่าใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องนี่หางยาวเลิก หน้าตาหนังหนาซาใหญ่ค่ะนี่เพียงแค่ว่าเพิ่นมีขี้ตมค่ะตอนนี้ ให้เบิ่งขาวๆเนาะ มื้อใดว่างๆสิมาอาบน้ำแต่งตัวให้เพิ่นทายให้เพิ่นเนาะถามพ่อลุงก่อนว่าเพิ่นสิเปิดราคาบ่แค่นั้นล่ะ ควายพ่อลุงคำค่ะ เคยถามเพิ่นอยู่ ซื้อบุญหลาย เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันเปิด มื้อหน้าหนูจังสิไปถามเพิ่นใหม่ <laughs> จังสิทายให้พี่น้องเบิ่งงามๆเนาะค่ะว่า เพิ่นสิเปิดบ่เนาะควายบ้านๆเฮานี่ดาบ่มีใบมีหลอดหรอก แต่ว่างามบ่แม่นควายพันธุ์พี่น้อง พุ่นล่ะ ไปดูรถเกี่ยวข้าวต่อค่ะ เสร็จแล้วเลยค่ะ ฝนบ่ห้ามจบเจือพี่น้องเลย เสร็จแล้วให้สุดท้ายถ่ายสุดค่ะพี่น้องไปพอกับ เฮียเต้ยคูคู ขุนดันเมืองอุบลอยู่ที่ ในเถียงค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องป้องไป บัดตาที่นี่ก็สิเป็นการ เทเขาได้ค่ะพี่น้อง เทเขา ก็สิถอยมานี่แหละค่ะพี่น้อง ถอยมานี่แหละค่ะ เป็นจังไรเฮียเต้ย ห่อนห่อนหลายเนาะ เศร้ามีแห้งเศร้ามีแห้งก่อน
เต็มอุ่มพอดีครับเต็มอุ่มพอดี
เต็มอุ่มพอดีบ่ค่ะ
แม่นครับ
ประมาณจักไรเต็มอุ่ม เกี่ยวประมาณจักไรเต็มอุ่ม
เขางามไรเดียวกับเต็ม
ไรเดียวก็เต็มขั้นงาม <laughs>
รอลงอีกนะ
สูงโพด พอลุงข้ามครับ พ่อใหญ่อบตค่ะ ตรง พ่อใหญ่สี <laughs> อิ้วเพิ่นมาเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเข้าจนได้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ รถอุ้มก็เอามาเทในเถียงแบบว่า บ่ได้ยาก น้ำฝนเนาะค่ะพี่น้องเกี่ยวแล้วก็มาเทในเถียงเลย พอดีของรถอุ้ม นี่แหละค่ะ ก็สิหาย จะว่ารุ่นว่าสิได้จักสอบ แต่ว่าเขาน้ำสามปลาเฮาก็บ่เป็นราคาค่ะพี่น้องปีนี้ เกี่ยวไว้กิน ขายก็ได้แต่รถค่ารถเกี่ยวค่ะพี่น้องเศร้าให้เศร้าหน้าเฮา บ่ได้หยังเฮ็ดเบิดปีเบิดศาสตร์พี่น้องเอ้ย
แก่เมื่อแล้ว
ปล่อยรถเอาแงงตรงเอาแงงมาเตรียมอีกจักอัน เพื่อหล่นแงงเนี่ยจะคอยซาออกตากเอามันนะ วันนี้ก็ จบเจือนะคะแดด ฝนไม่ตกไม่หำจบเจือ เบิ่งค่ะสิหลายๆปานใด เขาบ่พร้อมกันพี่น้องดำบ่พร้อมกันน่ะนะ เกี่ยวหน้าทงเดียวนี่เกี่ยวอยู่3เทื่อพุ่นน่ะ เทื่อละสองไหลนี่แหละค่ะพี่น้อง เทื่อละ2ไหล เหลือเฮ็ดข้าวเมา เฮ็ดข้าวเมา เบิดแล้วบ่น้องบัดนี้ เบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ งามเติบ <laughs> บ่มีหญ้าบ่มีหญ้า เดี๋ยวนะคะพี่น้อง เฮียเตยแล้วแล้ว สำหรับมื้อนี้คือสิซ้ำนี่แล้วเนาะลาพี่น้องไปนี่ละ กับเฮียเต้ยนะคะสุดท้ายนี้ ฝากช่องโบแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากส่องโบแฟมิลี่ห่วยห่วยอย่าวะโควิดบ่
โอ้ยฉีดวัคซีนมาแล้ว
ห่วย
ในร้านเป็นไหนท่านในเบื้องอยู่ไปของน้ำมั้งหัน
สถานีล่ะนั่นปิดคลิปให้แน่เฮียเต้ย
ครับพี่น้องฝากกดติดตาม ช่องโบแฟมิลี่นะครับใน
ค่ะ
ของผมนะครับในช่องผม
ค่ะ ที่
ฝากกดติดตามให้เพิ่นเนี่ยเขาไปเบิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยู่ในช่องเพิ่นเพิ่นก็อยู่ในช่องผมนี่แหละ
ค่ะ ฝากเนาะค่ะฝาก
ครับ
โบแฟมิลี่กับฝากเฮียเต้ยเนาะค่ะกดให้เพิ่นแน่เนาะค่ะ
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ
พอกันอยู่ดอกคลิปหน้า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเมาเกี่ยวเขาให้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ